สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงบทที่ 10 นะคะ บทที่ 10 เรื่องตัวแปร pointer นะ ตัวแปร pointer ก็มีความสำคัญกับการเขียนนะ การเขียนโปรแกรมเนี่ย บางครั้งเนี่ย เวลาเราเขียนฟังก์ชันที่จำเป็นต้องอ้างถึงข้อมูลใน Memory นะ บางครั้งก็ต้องใช้ตัวแปร pointer นะ เพราะฉะนั้นตัวแปร pointer ก็มีความสำคัญมากนะ เพราะฉะนั้นเรามาดูตัวแปร pointer ว่าเราจะใช้ได้ยังไงนะ สามารถใช้ได้ยังไง วิธีการเรียกใช้เป็นยังไงนะคะ บทที่ 10 ตัวแปร pointer นะ ตัวแปร pointer เป็นตัวแปรที่ใช้ในการชี้ตำแหน่งของหน่วยความจำนะ หน่วยความจำของเราก็คือข้อมูลที่เราเก็บไว้เนี่ย เก็บไว้ใน memory เพราะฉะนั้นเวลาเราจะอ้างถึงข้อมูลเนี่ย เราก็จะต้องอ้างถึงข้อมูลใน memory ว่าสามารถที่จะแก้ไขข้อมูลใน memory ได้ยังไงนะ เพราะฉะนั้นที่อยู่ของข้อมูลเนี่ยก็จะมี address นะ เพราะฉะนั้นตัวแปรที่เราจะใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวแปรที่ทำหน้าที่ชี้ตำแหน่งนะของข้อมูลหรือว่า address ในหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์นะ ซึ่งไม่ใช่ข้อมูลจริงๆ ก็คือชี้ไปที่ address นะ ตัวแปร pointer นะ ถ้าเทียบกับการส่งจดหมายก็คือจ่าหน้าซอง ก็คือที่อยู่อะที่อยู่ที่เราจะส่ง ก็เป็นการบอกว่าที่ผู้รับเนี่ยอยู่ที่ไหนนะ แต่ไม่ใช่ตัวรับนะ ก็คือที่อยู่นะ เราจะอ้างถึงที่อยู่ของผู้รับว่าผู้รับอยู่ที่ไหนนะ เพราะฉะนั้นเริ่มแรกเราต้องดูวิธีการประกาศตัวแปรชนิด pointer เนี่ย ลักษณะของตัวแปร pointer ก็เหมือนกับตัวแปรปกตินะ แต่ว่าเราจะเพิ่มดอกจันเข้าไปนะ เราจะเพิ่ม star เข้าไปหน้าชื่อตัวแปรนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราประกาศตัวแปร เราก็ต้องคิดก่อนว่าตัวแปร pointer ของเราเนี่ยจะชี้ไปที่ตัวแปรชนิดไหนนะ ถ้าเราจะชี้ไปที่ตัวแปร integer ชนิดของตัวแปรที่เราประกาศเราก็จะเป็น integer นะ แล้วก็ตามด้วย star นะ หรือว่าดอกจันนะ แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวแปรที่เราจะตั้งชื่อว่าเราจะชื่ออะไร ชื่อ A ชื่อ B ชื่อ C นะ ถ้าเราจะชี้ไปที่ตัวแปร float เราก็ใช้ float นะ ถ้าเราจะชี้ไปที่ตัวแปร character เราก็ใช้ character นะ เพราะฉะนั้นชนิดของตัวแปรตรงนี้สำคัญ เพราะว่าการเลื่อนตำแหน่งจากตำแหน่งที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 เนี่ยมีผลต่อการเลื่อนด้วย เพราะว่าถ้าเราชี้ไปที่ตัวแปร pointer แบบ character Character เก็บแค่1 character นะ เพราะฉะนั้นเวลากระเถิบเนี่ย เวลาขยับตัวแปรตัวที่ 1 ไปตัวที่ 2 ไปตัวที่ 3 เนี่ย เขาก็จะขยับทีละ1ไบต์นะ แต่ถ้าเป็นตัวแปร integer มันก็กระเถิบครั้งละ2ไบต์นะ ถ้าเป็นตัวแปร float มันก็ขยับทีละ4ไบต์ เพราะฉะนั้นชนิดของข้อมูลเนี่ย สำคัญมีผลต่อข้อมูลที่เราจะชี้ไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นชนิดของตัวแปรให้บอกให้ถูกต้องว่าตัวแปรเป็นแบบไหนนะ ตัวอย่างนะ ถ้าเราจะประกาศตัวแปรเพื่อชี้ไปที่ตัวแปร integer เราเขียนแบบนี้ int แล้วก็ดอกจันนะ แล้วก็ ip เพราะฉะนั้น ip ของเราก็จะเป็น pointer สำหรับตัวแปร integer นะ ถ้าเราเขียน float fp นะ float แล้วก็ดอกจัน fp เพราะฉะนั้นตัวแปร fp ของเราก็เป็น ตัวแปร pointer ที่จะชี้สำหรับตัวแปร float นะเป็น pointer สำหรับ float นะ ถ้าเป็น char แล้วก็ดอกจัน c นะ เพราะฉะนั้นตัวแปร c ของเราก็จะเป็น pointer ที่ชี้ไปที่ตัวแปร character นะ เพราะฉะนั้นชนิดของตัวแปรสำคัญนะ เพราะว่ามีผลต่อการเคลื่อนที่ด้วย มีผลต่อการอ้างถึงที่อยู่นะ ว่าเราจะอ้างถึงแค่ไหนนะ อันนี้ก็เป็นวิธีการประกาศตัวแปรนะ ทีนี้มาดูข้อจำกัด ข้อจำกัดของข้อมูลในการใช้ตัวแปร pointer ก็คือ เราสามารถชี้ไปที่อยู่ ชี้ไปที่ตำแหน่งของข้อมูลได้ เฉพาะข้อมูลที่เป็นชนิดเดียวกับ pointer เท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นข้อมูลของเราถ้าเป็น integer มันก็ชี้ไปที่ integer นะ เครื่องหมายนะ การเข้าถึงเครื่องหมาย ปกติเลยนะ เราเคยสแกน f ละ เวลาเราสแกน f ปุ๊บ การสแกนเข้าไปเนี่ย การสแกนข้อมูล การรับค่าข้อมูลแล้วไปเก็บที่อยู่ของตัวแปร เราก็เคยใช้ตัวเครื่องหมาย and มาแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เครื่องหมาย and เนี้ยนำหน้าชื่อตัวแปรที่ต้องการที่จะชี้ไป ซึ่ง อันนี้เราเคยเห็นตอนที่เราใช้คำสั่ง scan f แล้วนะ เราก็ใช้เครื่องหมาย and นะ การเข้าถึงข้อมูลนะถ้าสมมติว่าตัวแปร pointer มันจะชี้ไปที่ address ละ ถ้าเราอยากจะเข้าถึงข้อมูล เราก็จะใช้เครื่องหมาย pointer นำหน้าชื่อตัวแปร pointer อีกครั้งหนึ่ง เราก็สามารถที่จะอ้างถึงข้อมูลที่เก็บได้นะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็เป็นเครื่องหมายที่เกี่ยวข้องนะ เครื่องหมาย and ก็หมายถึงอ้างถึง address นะ แล้วก็ pointer เครื่องหมายดอกจันเนี่ยก็คือ pointer นะ อ้างถึง pointer เป็นเครื่องหมายที่ตกลงกันที่ ภาษา C ใช้นะ อันนี้คือเครื่องหมายที่ใช้กันในของตัวแปร pointer นะ การเข้าถึงตำแหน่งนะ ตัวแปร pointer เป็นตัวแปรที่ชี้ตำแหน่งนะ สมมุติว่าเรามีตัวแปร i นะเราประกาศตัวแปรว่า int i เท่ากับ 20 เนี่ย เราประกาศปุ๊บเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์จะทำการ ไปหาที่อยู่ให้นะจะทำการหาพื้นที่ว่างอยู่หนึ่งที่นะสมมุติว่า i อยู่ที่ 100 นะ i อยู่ที่ 100 i กำหนดค่าเริ่มต้นว่า i มีค่าเท่ากับ 20 นะเพราะฉะนั้น i ของเราเนี่ยในช่อง 100 เนี่ยในที่อยู่ 100 เนี่ยก็จะมีค่า i เก็บไว้ก็คือ 20 นะ 100 ก็คือที่อยู่นะซึ่งตัวเนี้ยการที่ จะจัดการว่าไอ้ i อยู่ที่ไหนดีตัว OS เป็นคนจัดการนะเขาจะส่งมาให้ว่าที่อยู่มีที่ว่างที่ไหนที่เขากันพื้นที่ให้เราใช้นะสมมติว่าที่ 100 นะ i ก็จะมีที่อยู่อยู่ที่ 100 ก็คือมี address นะเก็บค่า 20 ไว้ เพราะฉะนั้นภายในช่องเนี้ยก็จะเก็บค่า 20 นะ หลังจากนั้นประกาศตัวแปร i เสร็จ เราประกาศตัวแปร pointer เพราะฉะนั้นตัวแปร pointer คือ1 ตัวแปร เพราะฉะนั้น OS ก็ทำการหาที่อยู่ให้ตัวแปร pointer เหมือนกัน ตัวแปร IP เหมือนกันนะ สมมติว่าหาตัวแปรหาที่อยู่ให้ว่าที่อยู่อยู่ที่ 200 เพราะฉะนั้นตัวแปร IP ก็มีที่อยู่ละอยู่ที่ 200 ก็คือมี address อยู่เหมือนกัน มีที่อยู่อยู่ที่ 200 นะ ตัวแปร IP ของเราก็มีก็คือตัวแปรชนิดหนึ่งเท่านั้นแหละ นะเก็บ ยังไม่เก็บข้อมูลเพราะว่ายังไม่ได้กำหนดค่านะเพราะฉะนั้นที่อยู่ของ IP ก็อยู่ที่ 200 นะเพราะฉะนั้น address นะ address คือที่อยู่ของ i ก็อยู่ที่ 100 ที่อยู่ของ IP ก็อยู่ที่ 200 อันนี้คือที่อยู่ ซึ่งเวลาเราประกาศตัวแปรเนี่ยเราก็จะไม่เห็นข้อมูลหรอกว่ามันอยู่ที่ไหนนะซึ่งตัวเนี้ยโปรแกรม OS เนี่ยก็จะจัดการให้นะ เพราะฉะนั้นเวลาเราประกาศตัวแปรเนี่ย OS ทำให้เรียบร้อยแล้วนะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะเก็บค่านะอยากจะรู้ว่าที่อยู่ของ i อ่ะมันอยู่ที่ไหนนะเราก็ใช้ตัวแปร pointer นะก็คือตัวแปร ip ของเราเนี่ย อ้างถึง address i นะเราก็จะเขียนคำสั่งว่า ip เท่ากับ and i อย่างนี้นะ ip เท่ากับ and i เพราะนั้น ip เก็บค่าอะไรไว้ก็คือเก็บค่า 100 นะ ip สามารถที่จะเก็บค่า address ได้ เพราะว่า ip เป็นตัวแปร pointer ที่เราประกาศไว้นะตัวแปร ip ก็จะเก็บค่า 100 ไว้ นะว่า i อยู่ที่ไหนก็คือ i อยู่ที่100สมมติว่า i อยู่ที่ 100 นะ ตัวแปร ip ก็จะเก็บ 100 ไว้ว่าอ๋อ i อยู่ที่ 100 นั่นเองนะ อันนี้คือตัวแปร pointer นะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ตัวแปร pointer เพื่ออ้างถึงตำแหน่งเราก็เขียนแบบนี้นะเขียน ip แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย and แล้วก็ตามด้วยตัวแปรที่เราจะชี้ไปเราอยากรู้ตัวแปรไหนก็จะเก็บไว้นะเพราะฉะนั้นที่ IP ของเราก็เก็บค่า 100 เรียบร้อยแล้วนะก็คือเก็บค่า address นั่นแหละเก็บค่า address ของ i ไว้ว่า i อยู่ที่ไหนนะ เวลาเราอ้างถึงเราอยากจะอ้างถึงตัวแปร i เราก็จะอ้างถึงที่ address 100 ก็ได้นะ อันนี้คือวิธีการอ้างถึงข้อมูลนะอ้างถึงตัวแปร address การเข้าถึงข้อมูลนะการเข้าถึงข้อมูล ถ้าเราเก็บข้อมูลแบบนี้ เราประกาศตัวแปร i เท่ากับ20ปุ๊บ นะประกาศตัวแปร i เท่ากับ20แล้วก็ตัวแปร x นะเมื่อไหร่ที่ประกาศตัวแปรปุ๊บเนี่ย OS จะไปหาที่อยู่ให้เลยนะเพราะฉะนั้น OS ทำการหาที่อยู่ให้กับตัวแปร i นะ ก็สมมติว่าอยู่ที่100นะ i ของเราก็มีค่าเท่ากับ20ก็เก็บค่าไว้แล้ว20อยู่ที่100นะประกาศตัวแปร x เพราะฉะนั้น x ก็มีที่อยู่เหมือนกันนะ x ของเราก็สมมุติว่าอยู่ที่300นะ ก็ประกาศปุ๊บ x ก็มีที่อยู่เลย300ตัวแปร ip ของเราก็มีที่อยู่เหมือนกันตัวแปร ip ของเราก็มีที่อยู่ที่200เพราะฉะนั้นทุกตัวแปรต้องมีที่อยู่นะมี address มีบ้านให้อยู่นะเพราะฉะนั้นก็คือมีที่อยู่ให้สมมุติว่าอยู่ตามนี้100 200 300ตามลำดับนะ ถ้าเราต้องการอยากรู้ว่า คือเวลาเราประกาศปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้ที่อยู่อยู่ไหนนะถ้าเราอยากรู้จริงๆนะว่าตัวแปร i มันอยู่ที่ไหนเราก็ใช้ตัวแปร pointer เนี่ยแหละอ้างถึงเลยตัวแปร ip เท่ากับ address ของ i นะเพราะฉะนั้นตัวแปร ip ของเราก็เก็บค่า100ไว้นะเราสามารถปริ้นค่าตัวแปร ip ออกมาได้เลยว่าตัวแปร i อยู่ที่ไหนนะ เพราะฉะนั้นตัวแปร ip ของเราเก็บค่า100เรียบร้อยแล้วนะทีนี้เราอยากจะรู้นะเราอยากจะอ้างถึงตัวแปรว่าไอ้ตัวแปรที่ ip มันชี้เนี่ย มันมีค่าเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นตัวแปร x เราอยาก จะรู้ว่า อยากจะรู้เรารู้แล้วแหละว่า ip เนี่ยอยู่ที่100แต่เราอยากรู้ว่าไอ้ตัว ip เนี่ยมันชี้ไปที่ไหนนะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเขียนได้แบบนี้ก็คือ x เท่ากับ pointer ของ pointer นะตัวแปร ip เป็น pointer นะเราใช้ตัวแปร pointer ซ้อนอีกครั้งหนึ่งเป็น pointer ของ pointer นะเพราะฉะนั้นตัว x ของเราก็จะเก็บค่าอะไรไว้เก็บค่าที่ ค่าตัวแปร ip ชี้นะ เพราะฉะนั้นตัวแปร ip เนี่ยมันชี้ไปที่100แล้วเก็บค่าอะไรไว้เก็บค่า20เพราะฉะนั้น x ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ20นะ อันนี้คือ pointer ของ pointer หรือว่าการอ้างการเข้าถึงข้อมูลได้นะ เราสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้โดยที่ เราอาจจะไม่รู้ตัวแปรต้นเลยว่าไอ้ตัวแปรต้นเนี่ยมันชื่อตัวแปรอะไรแต่เรารู้ว่าตัวแปร pointer ของเราเนี่ยชี้ไปที่ไหนนะเราก็สามารถที่จะรู้ที่อยู่แล้วก็รู้ค่าได้เลยนะเพราะฉะนั้น x ของเราสามารถที่จะแสดงค่าได้เลยถ้าเราพิมพ์ค่า x ออกมาค่า x ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ i นั่นเองก็คือ20นะอันนี้คือการเข้าถึงข้อมูลนะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็เหมือนเขียนว่า x เท่ากับ i นั่นเองนะแต่ทำไมมันต้องทำให้มันยุ่งยากขนาดนี้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาส่งข้อมูลผ่านฟังก์ชันเนี่ยค่า i มันหายไปเรียบร้อยแล้วคือว่าเวลาส่งข้อมูลมาเนี่ยถ้าเราส่งค่า i บางทีเราต้องการเปลี่ยนแปลงค่า i แต่หลังจากที่เราส่งข้อมูลผ่านค่า i ไปแล้วเนี่ย บางทีข้อมูลมันไม่มานะ เราจะต้องเข้าไปถึง address เลย คือต้องเข้าไปถึงบ้านเลยว่าบ้านอยู่ไหนนะ ไปหาที่บ้านเลยว่าบ้านคืออยู่ที่ไหนแล้วถึงจะไปจัดการทำอะไรได้นะ เพิ่มค่าลดค่าอย่างเงี้ยถึงจะสามารถทำได้นะ เพราะฉะนั้นตัวแปร pointer มีความสำคัญ เพราะว่าบางครั้งไม่สามารถใช้กับตัวแปรธรรมดาได้นะจำเป็นต้องใช้ตัวแปร pointer นะตัวแปร pointer ถึงได้เกิดขึ้นนะ อย่างตัวอย่างสมมุตินะ อันนี้สมมุติเป็นตัวอย่างง่ายๆ ก็คือ ถ้าเรามีตัวแปรนะ ถ้าเรามีตัวแปร เรามีตัวแปร i นะ ตัวแปร i เท่ากับ20นะ มีตัวแปร x แล้วก็ตัวแปร ip ตัวแปร ip ของเราก็เป็น pointer นะ เพราะฉะนั้นตัวแปร ip ของเราเก็บอะไร เก็บ address นะ เก็บ address เราพิมพ์ค่า i ออกมา เพราะฉะนั้น now i เท่ากับพิมพ์ค่าอะไรก็พิมพ์ค่า 20 เพราะว่า i ของเรามีค่าเท่ากับ 20 นะ เราประกาศเลยว่า ip เท่ากับ and i เพราะฉะนั้น ip เก็บค่า address ไว้นะ ถ้าสมมุติว่า address ของ i คือ 100 นะ ip ของเราก็คือเก็บ 100 ไว้นะ ถ้าเราพิมพ์ออกมานะ มาดูวิธีการพิมพ์นะ ถ้าเราจะพิมพ์ค่า pointer ออกมา ip ของเรานะ เราพิมพ์เจอ 0x นะ 0x ก็คือมันก็พิมพ์ค่า 0x ออกมานั่นแหละ เจอเปอร์เซ็นต์ x นะ เปอร์เซ็นต์ x ก็คือเลขฐาน 16 นะ เพราะนั้นมันก็จะพิมพ์ค่าเลขฐาน 16 ออกมานะ แล้วก็ตามด้วยตัว h นะ ตัว h ก็คือข้อมูลธรรมดา ก็คือเลขฐาน 16 มันเป็นตัวกำกับไว้ว่า ถ้าเราจะพิมพ์เลขฐาน 16 เราก็ใส่ตัว h เข้าไปนะ เวลาคนที่อ่านเนี่ยเขาก็จะรู้ว่ามันคือเลขฐาน 16 นะ ก็พิมพ์ข้อความอีกว่า equal to and i นะ ก็คือพิมพ์ค่าออกมา เท่ากับอะไรก็พิมพ์ค่า 0x แล้วก็เจอเปอร์เซ็นต์ x ก็พิมพ์ค่าอะไรก็พิมพ์ค่า and i นะ เพราะนั้น ip พิมพ์ค่าอะไรก็พิมพ์ค่าที่อยู่ของ i ก็สมมุติคือ 100 นะ and i ก็คือ 100 เพราะนั้นมันก็คือพิมพ์ตัวเดียวกันนั่นแหละ อันนี้เป็นการ confirm ว่าจริงๆแล้วถูกต้องไหมนะ ถ้าเราพิมพ์เราสามารถพิมพ์ด้วยตัวแปร ip ตัวแปร ip กับที่อยู่ของตัวแปร i เนี่ยตัวเดียวกันไหมนะ แล้วก็เราพิมพ์อีกบอกว่า แต่ถ้า pointer ของ ip นะคือ pointer ของซ้อนกัน จะพิมพ์ค่าอะไร ก็พิมพ์ค่า i ออกมาได้เลยนะ pointer ของ pointer ก็จะพิมพ์ค่า i นะ ก็คือพิมพ์ค่า 20 นะ